Medicare ร้านยา Medicare สวัสดีค่ะ <laughs> มาอีกแล้ว ถ้ามาก็ต้องมาซื้อที่นี่
ใช่ใช่หนูจำได้ยาดมใช่ไหมคะมีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะจำได้ <laughs> ใช่ค่ะ จะ
อันนี้มาใหม่
เขาชอบมี tester นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่มีแต่
มี tester ไหมคะไม่มี tester ลูก
อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้เขาดูเองค่ะ
ได้ค่ะอันนี้มาใหม่
ก็ดูเองถ้าเพิ่นว่า
new item ค่ะ
ค่ะ ถ้ากลับบ้านถ้าเพิ่นว่าเราเลือกให้ก็ไปงอแง ต้องเลือกเอง ต้องเลือกเอง
ได้ค่ะได้
ดูค่อยๆดูลูก ต้องไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ แถว ในกรุงเทพนะคะสยามเขาจะให้ลูกค้าแบบคนจีนนะคะ นี่ก็ไปดม <laughs>
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าเป็น
เป็นร้อย
ของพวกทัวร์
เป็นร้านส่งทัวร์โอ้ย
คือใช่ถ้าทัวร์เขาจะมี tester ให้
นี่ก็ไม่ค่อยอยากให้ดมเพราะว่าใช่ไหมคะลมหายใจเดียวกันไง tester ดม พี่ก็ให้เขาใช้แมสแล้วก็ดม
แสดงว่าชอบสมุนไพรชอบแน
ชอบเขาชอบยาดม
อโรมาอย่างเงี้ยค่ะจะได้ผ่อนคลาย
ไหนไหนอ่ะคุณอ๋อให้แม่อธิบายเหรอคะ
อืมครับ
อันนี้เป็นหลวงศิษย์นะคะ
อืมเยอะ
อันนี้เป็นหลวงศิษย์พี่เขาบอกว่าเป็น item มาใหม่ พิมพ์เสนน้ำตราหลวงศิษย์30 บาทนะคะ
ของตัวอันนี้มีตัวนี้ค่ะตัววังพรมวังพรมยาดมอันนี้เป็นยามอง
นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ใคร อันนี้น้องรู้อยู่แล้ว คนนี้คือใครคะ
หมอไทยหลบมาปลอม
หมอเฉลิมวังพรมน้องบอก รู้จักกันยังกระฉันมิตร
เป็นยาดมใช่
ผม
อันนี้
มาใหม่มาใหม่
ไทย
เขาอธิบายว่ายังไงนะพี่ร้านพันไทยเขาบอกว่า อันนี้เป็นสูตรพิมเสนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับ
อืม
อันนี้เป็นสูตรใหม่สูตรใหม่ <coughs> อันนี้ล่ะคะลูก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นหงไทยเช่นกันนะคะลูก เช่นกันหงไทย สูตรเกสร สูตรเกสร อันนี้ก็หงไทยอีกอะลูก
อืม
อันนี้ก็หงไทย หงไทยฉลองครบรอบ 18 ปีลูก อันนี้ก็น้ำมันสเปรย์เป็นสเปรย์หงไทยสีขาวสีเหลือง
อืม
ข้างล่างนี่ลูกรู้อยู่แล้วใครคะ
ตาเวน
สมทวิน
ตาเวน
มีหลายแบบนะคะ
ยาเขียว
ยาเขียว ยาเขียว แม่อะไรนะ
แม่ แม่
แม่อะไรคะ
มะลิ
แม่
แม่กุหลาบ
กุหลาบ
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ยำมันนะ
<laughs> แฟนพันธุ์แท้เลยค่ะ
เขียว
เพียงซีอิ๊ว
เขียว
เสียงผิวอิ๊ว
เขียว
เสียงผิวสูตรหนึ่ง อันนี้ล่ะคะ
กังโลง
กวางรุ้ง อ่ะ ใครคะ หมอเฉลิมวังพรม
หมอไทยหลบมา กุหลาบ
โอส อะไรคะ โพยก อันนี้อะไรคะ
กุหลาบกุหลาบ
อันนี้อะไรคะ
มันโอโตเทป
น้ำมันโอสถทิพย์ <laughs> อันนี้น่าจะยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณแม่ดูให้นะ อันนี้คือยาน้ำมันสมุนไพรกุ้งคู่ กุ้งคู่ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ลูกรู้นะ รู้ไหมคะ น้องรู้ไหม น้ำมันดอกอะไรคะ
ดอกไม้ขาว
ดอกไม้ขาว <laughs> ข้างล่างก็เป็นแพ็กเกจของหงไทยลูก โอเคไหม โอเคยัง เอาวันไหนอ่ะ <coughs> เอามาดูนี้ก็ได้ พิมเสนไอซ์พิมเสนน้ำ
เห็นจะน้ำน้ำ
พิมเสนไอซ์ ยาดมเซียงเพียว
เออ
พิมเสนโรออน
อืม
อันนี้คุณแม่ชอบที่สุด
อืม
อะไรคะ
เอ็ม
เชอเอมแบบกระปุก อันนี้ล่ะคะ
โอเมอ
อะไรคะ ส้มโอมือ อันนี้ล่ะคะ
อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อืม
คุณแม่ตามองไม่เห็นน่ะ
เอ็ม
อ๋อไซแอมยี่ห้อไซแอมโอ้เก่งเก่งเก่งยี่ห้อไซแอมนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นพวกหงไทยนะคะ
ทำได้
หงไทยนะคะ
อืม
อันนี้พัฒนาแล้วนี่19 ปี อันนั้น 17 ปี
อืม
โอ้แต่ละปีเขาเปลี่ยนสีไป อันนี้ยาดมสมุนไพรสูตรหนึ่งยาดมสมุนไพรผสมพิมเสน
อืม อืม
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างลูกรู้อยู่แล้ว อะไรคะ
เปปเปอร์มินต์เทล
เปปเปอร์มินต์ฟิล
ขนมโป๊ยแดง
ยาดมโป๊ยเซียน
พาสเทล
พาสเทล
เปปเปอร์มินต์เทล
เปปเปอร์มินต์ฟิล เซียงผิวสูตร2วาเป็กซ์
เป็นเทล เป็น
นี่อะไรคะ อันนี้เป็น การบูน
เออวน
การบูนของเชอเอมนะ
แทนมาร์ค
แซมบัก เบบี้บอสซัม
ปิงปาโลลับ
วิกสวาโปรับ วิกสวาโปรับ
ทิพยักษ์
ทิฟฟี่รับ ทิฟฟี่รับตัวนี้ ทิฟฟี่รับตัวนี้
ลาเป็ก
วาเป็กซ์ แฮปปี้โนสคิด
อืม
นะคะ เมนอะไรคะ
อืม
เมนโทลาทัม อะไรคะ
อืม
ยาหม่องตราอะไรคะ
อยู่ดีหรือวะ
ลิงถือลูกท้อ
อืม
ตรา
คอยทอง ปาล์ม ปอยเมน
สเปรย์ต่างๆเนาะแก่งการูใช่ไหมคะ ยูคาลิปตัส ครบยัง โอเคยัง เลือกได้แล้ว แล้วแต่ใจ แล้วแต่ใจ อะไรครับ
หงไทย
หงไทย สุดท้ายก็เลือกหงไทยเหมือนเดิม จ่ายตังค์ จ่ายเองนะคะ ไหนตังหนูอยู่ไหน ตังหนูอยู่ไหน เดี๋ยวนะ คุณแม่หายาอมก่อนค่ะ เอ๊ะ อยากได้อันนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ฟ้าทลายโจรเป็นกระปุก
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาแบบสกัดเข้มข้นไหมคะหรือว่าธรรมดาปกติ
ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
สกัดเราก็จะไม่ต้องไม่ได้ทานเยอะเม็ด
กี่เม็ดคะ
อ่ะเดี๋ยวหนูมาให้ดูใช่ไหม
ค่ะ ปกติทาน4เม็ดนะคะ ไปละ เดี๋ยวคุณแม่มาดูก่อนนะลูกนะ
ถ้าเป็นธรรมดา
อ๋อเคยทานแบบนี้ค่ะ
เอาแบบดั้งเดิมนะคะได้
เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือดั้งเดิม อันนี้ดีกว่าค่ะ เคยทานตัวนี้ค่ะ
ได้ค่ะรับกี่ขวดดีคะ
เอาสองค่ะ
ได้
ทานเยอะไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบที่เคยทานดีกว่า
ใช่ใช่ที่เราเคยทานแล้วเราก็
ค่ะ
เพิ่มโดสเอาได้
ได้ได้ได้ค่ะ ลูกเคยทานอย่างนั้นแล้วค่ะ แมสสี่ชั้นมีไหมคะ อุ๊ยเอา
สี่ชั้นของน่าจะค่ะจะเป็นพวก R
แบบนี้ไม่ แบบนี้ค่ะ ชอบแบบแข็งแข็ง
NK95
แบบประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สี่ชั้นก็เป็นแบบแข็งหน่อย
สีดำของหนู อ๋ออ๋อขอโทษขอประทานโทษค่ะ
ค่ะต้องแข็งค่ะ ลูกจะชอบแบบแข็ง
ถ้าเป็นแบบแข็งมันจะเป็นตัว N95 แต่นี่ถามว่าได้ไหมหนูซื้อรุ่นเข้าไปอยู่นะแต่หนูซื้อสีขาว
นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้สีดำ
สีขาวไม่เอาค่ะ เพราะว่าเปื้อนลิปสติก
สีดำเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู
เปิดได้เปิดได้
อันนี้แข็งอยู่นะคะเนี่ยเป็นเนื้อผ้าเหมือนของพี่เลยค่ะ
แข็งไหมคะ
ขอโทษขอประทานโทษค่ะ
นั่นโทษนะคะ
เหมือนกันได้เลย เป็นลายลายการ์ตูนแข็งค่ะ
แข็งนะแน่ใจนะคะถ้าแข็งเอาค่ะ โอเค
มาค่ะรับกี่กล่องหนูแค่สองนะคะกล่องละ 125 ได้ค่ะ
เอากล่องเดียวค่ะ เอากล่องเดียวค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
แต่ก่อนมันจะมีเขียนว่าสี่ layer อันนั้นนะคะ มันจะหายใจง่าย มันก็แปลกนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ปรากฏว่าหนานะหายใจง่าย <laughs> ที่คุณยายไม่อยู่แล้ว แต่คุณยายอยู่นี่คุณยายทานอันนี้ค่ะ เนี่ย คุณยายทานเบนเดล่า สมัยคุณยายอยู่คุณยายทานเบนเดล่า คิดถึงยาย
อ๋อ
<laughs> น้ำตาไหล
อ๋อ
คิดถึงยายเดี๋ยวนะคะพี่เอา
ค่ะเอาเป็น
ไมบาซินค่ะ
มันเป็นอยู่ของชั้นสองค่ะพี่คะ
หนูเลือกไมบาซินมาเลยลูกมา เลือกให้คุณแม่หน่อยแล้ว
ชั้นสอง
ไมบาซิน เอาทุกสีเลย เอาทุกสีเลย เอาทุกสีมาเลยครับ สีเหลือง รสอะไรบ้างครับ สีส้ม โอเค
นะขออนุญาต
นั่นไมบาซิน
แล้วมีอื่นเพิ่มเติมมียาพ่น พ่นคอก็มีนะ
มีแล้วค่ะทุกอย่างเลย พ่นจมูกพี่อยากเห็นว่าพ่นจมูกมีแบบ คือพี่เคยใช้ของอะไรดินดินแล้วมันพ่นไม่ค่อยดีสปริงมันไม่ดี แต่ถ้าเป็นเหมือนของญี่ปุ่นนะคะ ฟู่นะคะ
อาวามิดเหรอคะอาวามิดน่าจะเกรดยาจะดีมากวันละครั้ง
อยากขอดูเฉยๆ
ใช้ได้ 120 ครั้งตัวนี้คือลดอาการทำให้น้ำมูกคั่ง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อ อันนั้นเป็นของญี่ปุ่นแล้วมันจะพ่นดีมาก แต่ไม่ อันนั้นไม่แพงนะคะ ตกประมาณ200
แถวนี้ด้วยเหรอ ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ทั้งหมดเป็น381 บาทนะ
381อ้ายแม่ได้จ่ายให้แล้วนี่ เดี๋ยวแม่จ่ายเองค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จ่ายก็ได้ลูก นั่นไงกล่องแมสมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นหน่วยดูแลแมส <laughs>
นี่นะคะ